ก็ได้นะครับโซนนี้ที่อยู่ใต้ต้นไม้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เราพาท่านผู้ชมสัญจรมาที่วัดสวนแก้วนะครับ
น่าจะไม่มีป้ายราคาเป็น 353 อย่างร้อย 2 ชิ้นร้อย
นี่ก็เป็นบริเวณสำหรับการนั่งรับประทานอาหารนะครับ
พริกปลาร้า
มีอาหารนานาชนิดนะครับ
ไม่หมดเลยใช่ไหมครับ
สำหรับที่จะให้ท่านที่มาทำบุญวัดสวนแก้ว
น้ำสมุนไพรเลือกใช้สิทธิ์ได้เลยนะ
สามารถที่จะสั่งอาหารรับประทานได้นะครับ
มีบริการทุกท่านแก้วละ 15 บาทลดให้แล้ว2 แก้ว 30
นี่ก็คือรายการเมนูอาหารที่ สามารถ self service นะครับบริการตัวเองได้ นะครับ ผักพวกนี้นะครับ นี่ก็คือแม่ครัวนะครับ ให้บริการ นะ อร่อยมากนะครับ แล้วก็มีมุม อุปกรณ์ทำสวน นะครับอันนี้บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมครับ นะ นี่ก็สามารถสั่งได้นะครับ สั่งอาหารแล้วก็จ่ายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่วัดสวนแก้วนะครับ ลูกค้ากำลังสั่งอาหารครับท่านผู้ชมครับ ก็มีอาหาร หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ self service บริการตัวเองนะครับ
อะไรก็ได้นะในโซนนี้ที่ไม่ติดป้ายราคาส่วนมากเป็นกลุ่ม353อย่างร้อยนะครับรวมได้ค่ากันได้
ครับผม
น้ำแก้วละ15วันนี้ลดเหลือ2แก้ว30
ครับผมข้างในก็เป็นที่นั่งนะครับ ที่สะดวก เหมาะสำหรับท่านที่จะนั่งรับประทานอาหารได้นะครับมีน้ำนะครับ self service บริการตัวเองน้ำส้มมะนาว น้ำสับปะรดนะครับ น้ำผึ้งมะนาวแท้นะครับ น้ำสมุนไพรมะตูม นะ ผึ้งก็บินมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่บรรยากาศ
กุ้งจ่อมวันนี้ก็จะหมดแล้วเนี่ยกากหมูก็จะหมดแล้ว
ครับผม
วันนี้เกือบหมดแล้วนะน้ำพริกกากหมูหมดแล้วหมดเลยนะรีบใช้สิทธิ์นะครับ
จริงครับ แสดงว่าหวานจริงครับผึ้งมาตอมเลยครับ
10 นาทีสุดท้าย 10นาทีสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะฮะ ตอนเท่าไหร่
ครับ
ตอน8
ท่านผู้ชมครับ
รักเธอและรักตลอดไป
มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
สาธุ
<laughs>
มีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับของฝากของชำร่วยโซนนี้353ชิ้นร้อย
ครับ
เย็นแล้วเรามีบริการพิเศษโปรโมชั่นจัดให้ลดเหลือร้อยละ3ชิ้นถ้าไม่สะดวกมาร้านดีลดให้เหลือร้อยละ2
location ดีๆทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็แตง สำหรับที่จะตำนะครับ
เอาร้อยละ2 ชิ้นหรือร้อยละ 3ชิ้นแจ้งได้
แล้วก็มะเขือเทศ ครับ สดๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ มีสมุนไพรนานาชนิดนะครับ ไว้บริการนี้ก็คือร้านอาหารที่บริการบรรดาท่านที่มาทำบุญ มาเที่ยววัดสวนแก้วนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ